สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกคนนะคะ สวัสดี FC จอดำนะคะ จอดำคือการปิดไฟอ่านไพ่แล้วก็หยิบไพ่มา3ใบ แล้วก็มาอ่านความรู้สึกของคนคนนั้น หรือตัวคุณผู้ฟังนั้นมี โมเมนต์ใช้กฎแรงดึงดูดถึงหาเขาหรือเธอหรือเขาหรือคุณผู้ฟังนะคะ ค่ะมาค่ะ topic จอดำค่ำคืนนี้ ตอนนี้ก็เวลา 3:08 น.นะคะ นางฟ้าขอใช้พลังงานไพ่3ใบที่หยิบได้นะคะ คือไพ่น่ารักมากเลย มีความ The Fool The Fool Temperance The Sun นะคะ เป็นคนอารมณ์ดี มีความสุข อยู่ที่ไหนใครๆก็รักหรือเปล่านะคะ ในชื่อ topic คือ ใครกำลังแอบหลงรักตกหลุมรักคุณ แล้วก็ประมาณว่าแอบหลงเสน่ห์คุณมากๆเลยในตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็น The Sun หรือเขาจะเป็น The Sun นะคะ พลังงานของไฟเมษสิงห์ธนู และบวกด้วย The Fool Temperance ราศีธนูนะคะ เมษสิงห์ธนู The Fool ราศีเมถุน ลมเมถุนตุลกุมนะคะ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 4 8 12 4บวก8เป็นเท่าไหร่ 4บวก8ก็ยังเป็น 12 นะคะ 12 1 2 2 1 นะคะ แล้วก็มีเลข 6 1 6 6 1 นะคะ พลังงานความเป็น The Fool นะ ความน่ารักของคุณเนี่ย รักอิสระมี passion อยู่ได้ด้วยตัวเอง อยู่ที่ไหนก็รอด เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล ทำตัวเป็นแมวเก้าชีวิต บางครั้งความตะมุตะมิของคุณนะคะ บวกด้วยพลังงานของ The Sun ความเก่งฉลาดเจ้าเล่ห์ มีพลังงานของความเจ้าเล่ห์นิดๆอะนะ แบบใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกว่าแบบ อุ้ยทำไมร้ายกาจตัวแสบจังเลย เขาชอบอะไรในตัวคุณเหรอ เขาชอบความร้ายกาจตัวแสบ และบางทีคุณก็ดื้อเงียบด้วยนะคะ บางทีคุณก็อารมณ์ดีหัวเราะเสียงดัง หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า คุณเป็นคนที่มีความสุขเสียงดัง ภายใต้ความสุขเสียงดังนั้นมีความ Temperance ซ่อนอยู่ คุณอาจจะเป็นคนที่ จิตใจดีสายบุญรักสัตว์ด้วยนะคะ ความเป็นคนโอบอ้อมอารี แล้วก็เป็นคนแบบสายเปย์โดยไม่รู้ตัว คุณอาจจะชอบช่วยเหลือเผื่อแผ่หรือว่าชอบช่วยคนนั้นคนนี้ ให้บรรลุหรือบางทีหากแม้นว่าเขาเหล่านั้นนะคะ มีอุปสรรคปัญหาใดๆมาปรึกษาแบบพูดคุยหารือกับคุณนะ คุณก็ช่วยเขาเหมือนแบบว่าปลดเปลื้องพันธนาการ คุณเป็นพลังงานของความสุข เป็นเหมือนคุณครูเลย แบบถ้ามีนักเรียนรุ่นน้องมาแบบว่าปรึกษาพี่ครับ พี่ครับ ปรึกษาหน่อยครับ เป็นศิรานีให้ผมหน่อยครับ ปรึกษาด้านความเจ้าชู้ของผมหน่อยครับ ว่าจะแก้ไขยังไงดี คุณก็ช่วยปลดเปลื้องเขาได้หมดเลย แบบประมาณว่าหล่อนก็เลิกเจ้าชู้สิคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณเป็นคนที่น่ารักจริงใจนิสัยดี และเป็นคนที่ตะมุตะมิบวกความแสบตัวแสบนะคะ พลังงาน The Sun ของคุณเนี่ยอยู่ใกล้ใครนะ โอ้โห ไม่ใช่แค่เขาคนนั้นหรอก เขาจะตกหลุมรักคุณก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยอยู่ใกล้ๆเขามันไม่ใช่ไง คือแบบแค่นึกถึงเธอ นึกถึงชื่อเธอ นึกถึงโมเมนต์สิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นกับเธอหรือส่องมองเธอซัมเบิงซัมเบิงเธอในโซเชียล ทำตัวเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นปาปารัสซี่ในชีวิตคุณก็เป็นไปได้นะ รู้ไหมคะว่าใครบางคน คนบางใคร ทำไมเขาถึงชอบคุณหลงเสน่ห์คุณตกหลุมรักคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่น่าส่อง น่าสืบ น่าสวบ แล้วก็น่าเสน่หามากๆเลยนะ พลังงานของ Temperance นะคะ การพูดจาดี ความเป็นคนจริงใจตรงๆสายบุญคุณเนี่ยเป็นคนที่ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่หลงนะ ไม่ว่าจะทำงานที่ไหนนะ คนในองค์กร หัวหน้าบอส หรือว่ารุ่นพี่เนี่ย โอ้อยากจะซื้อปาดังโก แบบว่ากับโจ๊กมาให้ทุกเช้า เพราะว่าอะไร เพราะความน่ารักของคุณนะคะ มันทำให้เขาเหล่านั้นเนี่ยเอ็นดูค่ะ และคนที่มาชอบมาจีบคุณเนี่ยเข้าทางเขาเลยอะ คนคนนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่จิตใจดีนะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่าเก่งมีโปรไฟล์ดีบ้านรวย อาจจะเป็นคนที่มีรากชะตา มีคุณพ่อคุณแม่แบบโอ้มีชื่อเสียงนะคะ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นลูกแบบว่าคนแบบเจ้าขุนมุนนาย ลูกทหารตำรวจ หรือว่าลูกคนมีสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สีอะไรก็ได้ แบบเขาอยากบอกว่าความดีงาม คุณงามความดีและความเลื่องลือ ชื่อเสียงของคุณ แถมเวลาที่เขาได้อยู่ใกล้ๆ คุณได้มองเห็นความอบอุ่นละมุนอ่อนโยนของคุณเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่า โอ้โห ถอนตัวไม่ขึ้นเลยจ้ะ โงหัวไม่ขึ้นเลยจ้ะที่รัก แบบเธอช่างน่ารัก เธอช่างแบบว่าแสนดี คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ด้วย ไพ่ Temperance ใบนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์แบบฝันแม่นน่ะ 3 วัน 7 วัน อุ๊ย บางทีนะ คุณฝันว่าเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ ทักหามาหาทั้งที่เพื่อนคนนี้หายไปจากชีวิตคุณแบบว่าเนิ่นนานกาเลแล้ว รู้จักกันตั้งแต่สมัยประถมมัธยมอนุบาลนู่นน่ะ อยู่ๆคุณก็ไปสไลด์แพลตฟอร์มในโซเชียลแบบ เซนส์ของคุณแบบเหมือนในฝันเลยอ่ะ คุณก็ไปเจอชื่อนี้นามสกุลนี้ อุ๊ย เด้งขึ้นมา ปรากฏว่าคลิกเข้าไปนะ อ้าว เป็นเพื่อนคุณที่มาหาคุณในความฝันนั่นเอง นี่แหละค่ะ ความมีแบบเซนส์และความรู้เยอะรู้มากของคุณน่ะ ทำให้เขาหลงเสน่ห์คุณไม่ไหว แอบหลงรักคลั่งไคล้คุณไม่ไหวนะคะ บางครั้งนะคะ <coughs> ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความแบบว่าเห็นอกเห็นใจ ความ take care ความตะมุตะมิแบบบางทีนะ คุณอาจจะเคย support ช่วยเหลือเขาเรื่องเงินเรื่องอะไรแบบประมาณว่าหางานให้หาเงินให้ให้ยืม บางทีไม่ต้องยืมหรอกเอาไปเถอะ คุณไม่คิดเล็กคิดน้อย คุณเป็นคนที่ไม่คิดเล็กคิดน้อย คุณน่ารัก คุณใจดี คุณสายเปย์ แล้วคุณเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ เขาเลยรู้สึกว่า โอ้โห โชคดีจังเลยอ่ะ ประมาณว่า The Sun บอก Temperance นะ เธอจิตใจดี เธองดงาม เธอมีแสงออร่าของเธอมันเปล่งประกาย ความออร่า ความเปล่งประกาย ความเจิดจรัสของคุณนะคะ ทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าอยากจะให้คุณหายโสดอะความเป็น The Fool คุณอาจจะหวงแหนพื้นที่ส่วนตัว รักความเป็นโสด รักอิสระ บุคคลเหล่านั้นที่มาจีบมาชอบมาแอบรัก แอบหลงเสน่ห์คุณเนี่ย โอ้ยอยากจะสอยคุณลงจากคาน อยากจะยิงให้ร่วงลงมา แล้วเขาก็จะเอามือรองไว้แบบว่าโอบอุ้มคุณนะคะ เขารักคุณจังเลยอะก็ไม่รู้สินะว่าทำไมเขาถึงแบบว่าอยากจะได้คุณได้คุณขนาดนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุมากกว่าเขาน้อยกว่าเขานะคะ แต่มองว่าคุณเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เลอค่ามากจริงๆนะ ยิ่งถ้าหากว่าคุณเนี่ยได้แนะนำนะคะ หรือว่าตัวเขาได้แนะนำให้รู้จักพ่อแม่ครอบครัวญาติพี่น้องของกันและกันนะ บอกเลยค่ะ เป็นที่โจษจันของวงตระกูล คุณอาจจะเป็นคนที่คนในครอบครัวเขาพูดถึงถามถึง อยากให้ไปหาไปทานข้าวไปดินเนอร์ หรือว่ามี moment ไปนั่งใต้ต้นแบบว่ามะยุรีแบบว่าประมาณว่านั่งใต้ต้นไม้บ้านเขานั่งจิบกาแฟเม้ามอยหอยสังกับคุณพ่อคุณแม่เขา พลังงานความเป็น The Sun น่ะผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่หลงอะนะ แล้วก็อยากจะอุปถัมภ์ค้ำจุน อยากแบบว่าโอบอุ้มนะคะ พลังงานความแบบว่าอยู่เป็นอยู่ง่าย แล้วเป็นคนอิสระจิตใจดีโอบอ้อมอารีของคุณมันดึงดูดความรู้สึกที่เขามี passion นะคะ คนคนนี้มี passion กับคุณขนาดที่ว่า หลับก็ฝันถึงตื่นก็คิดถึงแบบโอ้อยากให้ถึงวันหยุดเร็วๆ อยากเลิกงานเร็วๆ อยากมี moment แบบนัดเจอกันอยากป้อนข้าวป้อนน้ำอยากทำอะไรก็ได้ให้ The Sun อย่างคุณมีความสุขนะคะ นี่คือพลังงานคือเขาแอบชอบ แอบคลั่งรัก แอบหลงไหล แอบแบบว่าเคลิบเคลิ้มคุณเรื่องอะไรก็นั่นแหละค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกตรงเนี่ยมันรวมอยู่ที่คุณคนเดียวเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ The Sun นะคะ อาจจะเกิดวันอาทิตย์ วันเสาร์ วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ได้นะคะ พลังงานคุณกับเขานะคะ ผู้หญิงคนนี้เด็กน้อยคนนี้ขี่ม้า ขี่ม้ายูนิคอร์น คุณกับเขาอาจจะเกิดปีมะเมีย มะแม่ มะโรง มะเสง ปีขาน ปีจอ ปีหนู ปีชวด ปีวัวนะคะ ปีไก่ได้ คุณกับเขานะคะ อาจจะอยู่ในสังคมเดียวกัน แพลตฟอร์มโซเชียลเดียวกัน และเขาจีบคุณเพราะว่า ก็อย่างที่บอกอะออร่าของคุณมันดึงดูดมากมาย ความน่ารักของคุณ ความตะมุตะมิ แล้วก็ความ sense ของคุณอะมันทำให้เขารู้สึกแบบว่า โอ้ คุณเนี่ยเป็นของหายากเป็น Limited Edition ของในความรู้สึกเขาเลยทีเดียว เวลาที่เขามองเขาส่องคุณในโซเชียล คนคนนี้จะถามตัวเองว่า อุ๊ย อุ๊ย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 ถ้าจะจีบ The Sun อย่างคุณเนี่ยต้องทุ่มเท่าไหร่นะ ต้องหมดเท่าไหร่ก็ยอม คือเอาเถอะได้หมดอะเท่าไหร่ก็ไหวนะคะ สู้ไหวเพื่อที่จะได้ ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าเขาเนี่ยมาจริงนะ รักจริงไม่ติงนังนะ ไม่ได้แบบว่าแบบมาหลอกคุณทำตัวเป็น call center เป็นสแกมเมอร์ 18 มงกุฎใดๆมาหลอกคุณนะ ใครจะไปกล้าหลอกคุณล่ะใช่ปะ ความเป็น Temperance ของเธอ sense ของเธอมัน damage รุนแรง ถ้าเขาไม่จริงใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนดี เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้วนะคะ คนคนนี้นะคะ move on จากการส่อง <coughs> จากการส่องคุณไม่ได้เลยทำตัวสลอสแล มีคนมาคอมเมนต์ถามว่าสลอสแลแปลว่าอะไร สลอสแลก็เหมือนแบบอยากรู้อยากเห็นนะ เรื่องชาวบ้านคืองานของเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พลังงานคือเขาอะทำตัวแบบอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณมันคืองานของเขาอะนะคะ เขาเลยรู้สึกว่าการได้แบบว่าส่องมอง save มองส่องคุณในโซเชียลมันก็เป็นความสุขใช่ป่ะ แต่ว่าเอาคุณไปเก็บไปฝัน เก็บไปคิดถึง เก็บไปมี moment แบบอยากอยู่ใกล้ 18 บวก skinship หรือว่าหัวเราะต่อกระซิกกันใดๆเหล่านั้นน่ะ มันทำให้เขาใจฟูใจชื้นมากเลยนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่แอบชอบ แอบคลั่งไคล้แอบคลั่งรักคุณมาก และสำหรับพลังงานเอาคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เก่ง มีออร่า มีหน้าที่การงานการเงินดี มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็มีรากชะตาในการแบบว่านะ พร้อมที่จะขยายเผ่าพันธุ์ คืออะไร หมายความว่าเขาอาจจะเกิดมาแบบว่าในแบบท่วงท่าลีลาที่จากครอบครัวที่มีชาติตระกูลอะไรเงี้ย เขาเลยรู้สึกว่าอยากจะแบบว่า ผูกสมัครเป็นดองกับคุณน่ะนะคะ ถ้าได้คุณเป็นว่าที่แม่ของลูก พ่อของลูกเขาเนี่ย เบบีเขาออกมาคงน่ารักตะมุตะมิเหมือนคุณน่าดูเลยนะคะ บวกด้วยความเก่งเซ็กซี่ฉลาดแล้วเนี่ย โอ้ perfect ค่ะ เขาอยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว The Sun Temperance คนคนนี้อาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสายบุญสายมูรักสัตว์ แล้วก็รักคุณมากๆด้วย เขา manifest อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลว่า โปรดเถอะนะฟ้า โปรดเถอะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้โปรดเถอะเพิ่งไปยืนดูพระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์อวบอ้วนเนี่ย ไปขอคนดีคนรักคนตรงปกตรงใจ และก็ขอคุณนั่นเองค่ะ ให้เป็นของขวัญอันพิเศษที่จักรวาลพระจันทร์ส่งให้เลยนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่คลั่งรักคลั่งไคล้แล้วก็ ซุปเปอร์เสพติดคุณมากๆ ส่องตลอด โพสอะไรก็ส่องตลอดเห็นแล้วก็หัวเราะคิกคัก เวลาที่เขาส่งอะไรให้คุณส่งเพลงหรือว่าส่งคลิปตลกตลกคลิปน่ารักให้คุณนะ เขาอยากบอกว่าบางทีฉันก็ moment แบบมโนว่าฉันเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอ บางทีเขาอาจจะส่งเพลงน่ารักเพลงจีบคุณอะไรเงี้ย คุณก็แบบบ้าเหรอเพลงอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย แต่เขาก็เหมือนแบบเนี่ยเธอน่ารักเหมือนนางเอกมิวสิกวิดีโอเลยนะ เธอสวยเธอน่ารักอะไรเงี้ย คนคนนี้นะคะ นอกจากจะคลั่งรักคลั่งไคล้เสน่หาคุณแล้วยังชมเก่งด้วย แบบ เดี๋ยวก็ชมว่าสวยจังเก่งจัง strong จังฉลาดจังอุ้ยบางทีก็ชมว่าร้ายกาจจังแสบจังดื้อที่สุดเลยนะคะเขาแบบรู้สึกว่าเขามี passion กับคุณผู้ฟังของนางฟ้ามากๆเลยนะคะนี่คือพลังงานคือใครแอบสนใจแอบคลั่งรักแอบคลั่งไคล้อยากได้คุณเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ของป๊าป๊ามาม่าเขานะคะอยากดองกับบ้านคุณกับบ้านเขานะคะ The Sun นะคะมีพลังงานของไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ลมเมถุนตุลกุมนะคะ The Fool Temperance ก็ยังเป็นราศีธนูนะคะคนคนนี้นะคะบอกตรงค่ะบอกตรงๆเลยว่ารักเธอหมดใจยายตัวแสบนะคะคุณเนี่ยอาจจะเป็นก็อย่างที่บอกคุณอาจจะเป็นแบบว่าความ limited อ่ะคุณแปลกไม่เหมือนใครคุณอาจจะชอบอะไรที่มันไม่เหมือนใครแต่ว่าดันไปตรงกับเขาซะงั้นน่ะคุณอาจจะชอบทานอะไรซ้ำๆได้อาจจะแบบไข่เจียวหมูสับทุกวันทุกวี่เขาอาจจะชอบไข่เจียวหมูสับเช่นเดียวกับคุณคือคุณเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายสบายๆแต่ว่าภายใต้ความกินง่ายอยู่ง่ายสบายๆบาง moment ภาพหรือว่าแบบ body กายหยาบกายทิพย์กายละเอียดของคุณเนี่ยมันมีความรักชูดูแพงมันมีความแบบว่าโอ้เข้าถึงยากน่าเสน่หาน่าดึงดูดเนี่ยแหละค่ะ คือเสน่ห์ในตัวของคุณผู้ฟังนะคะที่ทำให้เขาหลงไหลคลั่งไคล้แอบหลงรักแล้วก็มัดกุมหัวใจเขาได้หมดอยู่หมัดเลยทีเดียวเชียวนะคะคุณน่ารักคุณเก่งคุณตัวแสบคุณร้ายกาจและบางทีคุณก็ฉลาดปราดเปรื่องเกินที่จะแบบว่าเหนือคณานับและเซนส์ของคุณเนี่ยมันน่ากลัวที่สุดเขาเนี่ยนะคะอยู่ในชีวิตคุณก็ไม่กล้าโกหกคุณเลยเขาไม่กล้าหลอกคุณอะไรเลยบางทีโกหกคุณไปนะคุณจับได้อะคล้ายๆว่าเขาก็แบบขนหัวตั้งเลยเหมือนโดนผีหลอกอะไรเงี้ย <laughs> ขนหัวลุกเลยทีเดียวเชียวสมมติว่าเขาไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วเขาบอกคุณว่าเขาไม่ได้ไปใช่ป่ะแล้วคุณรู้อ่ะคุณรู้แต่คุณไม่พูดอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบว่าโอ้รีบบอกดีกว่าเดี๋ยวคุณจับได้เดี๋ยวจะขนหัวลุกทีหลังไม่โอเคนะคะและความฝันแม่นของคุณนะบอกเลยเขาอยากจะรู้จริงๆเลยว่าคุณน่ะฝันถึงเขาหรือเปล่าโมเมนต์ที่คุณกับเขามีด้วยกันเนี่ยมันมากขนาดไหนนะเหมือนที่เขาฝันถึงคุณหรือเปล่านะคะโอเคเบาๆกรุบกริบค่ำคืนนี้นี่คือพลังงานของใครกำลังตกหลุมรักแอบรักหลงเสน่ห์คุณหนักมากจริงๆเขาอาจจะมีตัว H ตัว U ตัว P นะคะตัว T นะคะตัว R ตัว O ตัว N นะคะตัว M ตัว U นะคะ I L Y นะคะ W Z ในชื่อนามสกุลของเขานะคะ Happy ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายค่ะ